I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting
ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ Royal Paragon Hall นะครับที่สยามพารากอนชั้น 5 นะครับมีงาน Toyota Expo นะครับงานจัดระหว่างวันที่ 3 ถึง 13 สิงหาคมนี้มาชมฟรีนะฮะ Toyota ขนเทคโนโลยีนะครับเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับยานยนต์ แล้วก็มีจำลองแบบในเรื่องของลายผลิตนะฮะที่ใช้พลังงานน้อยของเขาด้วยนะฮะเหมาะกับนักศึกษาที่เรียนในเรื่องของยานยนต์ช่างกลวิศวกรรมนะครับทั้งยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ robot ควรมาดูแล้วก็มีเรื่องของ มุมที่เกี่ยวกับขับขี่ปลอดภัยให้น้องๆมาเล่นเกมกันด้วย ตอนนี้ผมอยู่ในคันนี้ครับฮาโมนะฮะฮาโมนี่เป็นโปรเจกต์นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะฮะรถหน้าตาแบบนี้นะครับฮาโมอาจจะไม่ใช่รถตัวคอมตัวเดียวนะครับอาจจะเป็นรถโมเดลอื่นๆแต่ใช้พลังงาน EV นะครับ ชื่อโปรเจกต์คือฮาโมจะวิ่งอยู่ในจุฬาเด็กจุฬานะครับในอนาคตนะฮะ ไม่อนาคตอันไกลนะฮะอันใกล้นี้เองนะครับปลายปีโหลดแอปมาไว้ในสมาร์ทโฟน แล้วเอามาแตะที่รถคันนี้เป็นพลังงานไฟฟ้า ขับอยู่ในจุฬาแล้วก็กำลังดีลว่าจะขับมาจนถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS สนามกีฬาด้วยนะครับ เด็กจุฬาก็จะได้ใช้กันในปลายปี 2017 นี้นะฮะเพียงคุณมีแอปพลิเคชันในมือถือนะฮะก็มาแตะที่รถนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Pilot Project Trial Project เป็น ทดลองใช้งานเขาเรียกว่า Car Sharing นะครับ เหมือนที่กทมนะครับทำในเรื่องของ จักรยานอย่างนี้เป็นต้นนะฮะจักรยานมาจอดแล้วเราแชร์กันนะครับ ตัวนี้นะฮะ Hamo Project ก็เหมือนกันเด็กจุฬานะครับ จะขับในจุฬาน่ารักเชียว ฮาโมจริง ๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวที่เขาจะเอาเข้ามานะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นกล่องหน้ากล่องหลังตัวนี้ เป็นรถที่ใช้งานได้จริงนะครับที่ญี่ปุ่น แต่บ้านเราไม่มีทะเบียนเขาทำเป็น EV นะฮะ เรื่องจำนวนคันเข้าใจว่าเยอะเลยแหละ เยอะเลยนะครับ แต่นั่งได้คนเดียวใช่ไหมเพื่อนจะเกาะไปด้วยได้หรือเปล่านะครับ กันฝนกันแดดมีใบปัดน้ำฝน นะฮะก็มาจอดที่ลานจอดแล้วก็ชาร์จคืนนะฮะพอนักศึกษานะฮะนิสิตจุฬาคนต่อไปมา ก็เอาสมาร์ทโฟนมาแตะ แล้วก็ขับรถออกไปไปเรียนตามคณะต่างๆ ในจุฬานะครับ มีกล่องเก็บของด้วยข้างหลัง นะฮะปลายปีนี้นะครับจะวิ่งทั่วจุฬาเลยแล้วก็สยามนะครับแต่พอไม่มีทะเบียนเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะดีลได้ขนาดไหนวิ่งมาถึงสนามกีฬาวิ่งเส้นไหนเนาะเพราะไม่มีทะเบียนนะฮะ นี่คือ พื้นฐานของรถนี่คือตัวนี้ครับคอมส์นะฮะเป็น EV แต่ Hamo ที่ผมเรียกอ่ะก็คือโปรเจกต์ นี่ฮะ CU Toyota Hamo เนี่ยคือตัวนี้ นะฮะ CU ก็จุฬา Toyota Hamo นะครับคือเป็นโปรเจกต์เขาเลยทำเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักตามสีประจำมหาวิทยาลัยเขานะครับ เนี่ยฮะ ปลายปีนี้นะครับรถน่ารักแบบนี้แต่รายละเอียดว่า คนนอกจุฬามีสิทธิ์ใช้ไหมผมว่าเดี๋ยวคงต้องรอฟังอีกทีนะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนนะฮะแต่อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ อันนี้คือเวทีข้างในมีอีกเดี๋ยวข้างในมีโชว์อีกนะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใครที่มาพาแฟนนะครับพาครอบครัวมาเดินห้างอยู่แล้วพาบุตรหลานมาพารากอนนะฮะ3-13 ก็มาเดินงานฟรีนะครับ3-13 แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตมีอะไรด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเข้าไปในงานนะครับ ก็ถ้ามีเวลาถ้านักศึกษาอยากจะยืนฟังนะครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 2547 โตโยต้าประเทศไทยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
เล่าในเรื่องของการพัฒนา นะฮะอุตสาหกรรมยานยนต์ที่โตโยต้ามีส่วนสำคัญนะครับ
โดยได้รับเลือกให้เป็นฐานการผลิตภายใต้โครงการ
แล้วก็
IMV ซึ่งเป็นโครงการผลิตรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และรถอเนกประสงค์ในการส่งออกทั่วโลกโดยปัจจุบัน
เรื่องการลงทุนต่างๆนะครับ แล้วก็ฐานการผลิตโตโยต้าผ่านวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆมาได้อย่างไรนะฮะ
ได้ส่งออกไปกว่า 135 ประเทศสร้างรายได้มากกว่า
ก็เป็นจอแบบ 360 องศา
2.4 ล้านล้านบาท ต่อมาในปี 2550 ได้ก่อตั้งโรงงาน
แล้วเดินทะลุมานะครับ ก็เป็นทางเข้าไปในส่วนของตัวฮอของ Royal Paragon Hall นะฮะก็จะมีการแสดง มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ตัวนี้เข้ามาก็เขาจะจำลองลายการผลิตนะครับด้วยหลักการแบบว่าไม่มีมลพิษนะฮะคาราคุริไคเซนนะครับ นี่ เขาก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบ คานเป็นแรงเป็นอะไรต่างๆในการ ส่งชิ้นส่วนต่างๆโดยที่ไม่ต้อง ใช้พลังงานนะฮะ เนี่ยเขาโชว์ให้ดูไหม รางต่างๆนะครับ การส่ง part การส่งเครื่องยนต์ ในโรงงานโตโยต้านะครับ นักศึกษาที่ เรียนด้านนี้นะครับก็ลองมาแวะดูกันนะครับเป็นเรื่องของกลไกของคานนะฮะใครเคยผ่านโรงงานบ้านโพนะครับจะเห็นว่าเป็นป่าเลยที่บ้านโพนะฮะใช้เวลาปลูกไม่กี่ปีนะครับก็ที่โรงงานบ้านโพเนี่ยจะแบบนี้เลยนะฮะมีทุกวันนี้มีหิ่งห้อยมีอะไรด้วยนะครับ มาเดินได้ดูอะไรอีกได้ดู นี่ครับสิ่งที่โตโยต้าทำในเรื่องของ CSR ก็มาเล่าเรื่องกิจกรรมโครงการต่างๆนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยสัมผัสนะครับ มีเกมให้เล่นอันนี้เป็นเกมแบบ
อันนี้เป็นขับรถครับก็คือดูสัญญาณไฟจราจรใช่
ขับรถแต่ให้เด็กเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดูจากการตั้งจอเด็กต้องกี่ขวบครับ
ที่ขบก็ได้ครับผมก็คือที่พอจะเล่นได้
กี่ขวบก็ได้ ก็เป็นเด็กๆกันนะครับมาก็จะได้สอนเขาเนาะ กฎระเบียบการใช้ รถใช้ถนนนะครับ อันนี้เป็นโครงการสาทรโมเดลนะครับที่โตโยต้าทำ ร่วมกับหลายหน่วยงานนะฮะร่วมกับจุฬาในเรื่องบริหารจัดการรถไม่ให้ติดแถวโรงเรียนใหญ่ๆนะครับ ก็ลูกหลานใครเรียนอยู่นะฮะน่าจะได้สัมผัสโครงการพวกนี้อันนี้ครับโซน2นี่เจ๋งเลยขับเคลื่อนความสุขสู่โลกอนาคตโตโยต้านะฮะจำลอง รถนะฮะเป็น3ยุคนะครับเริ่มจากยุคนะครับที่น้ำมันยังราคาถูกจำได้ไหมครับสมัยก่อนน้ำมันราคาลิตรละ6บาท7บาทนะครับใช้กันไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะก็จะเป็นรถพวกนี้นะฮะรถเครื่องยนต์สันดาปภายในก็จะทำมาแล้วก็ พัฒนารถมาจนรถแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเป็นรถที่แบบสมรรถนะสูงนะฮะเพราะว่าเราน้ำมันเราถูกนะครับ นะฮะก็อันนี้อะไรโซลูน่าแต่ละโฉมใช่ไหมครับ นี่เป็นโซลูน่า บ้านใครยังมีอยู่แล้วก็ตัวนี้เริ่มรองรับโซฮอล์แล้วนะฮะ VVTi อันนี้ก็เป็นโซน่า Vios เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมา เป็นคันนี้ ก็เป็น Vios อีก โฉมหนึ่ง นะฮะ เป็น Vios อีกโฉมหนึ่งแล้วจนมาเป็นโฉมนี้ Dual VVTi รองรับ E85 ด้วยนะครับก็อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะอันนี้คือโฉมปัจจุบัน แล้วมาอีกยุคนึงก็เป็นไฮบริดอันนี้คือเริ่มแล้วราคาน้ำมันเริ่มแพงแล้วเนี่ยคือยุคปัจจุบัน นี่ยุคปัจจุบันแล้วก็เป็นไฮบริด นะฮะ มี Prius นะครับ นะฮะ แล้วก็อ๋อ Prius นะครับมี2โฉมแล้วก็มีโฉมนี้ครับ Prius โฉม มีโฉมนี้นะฮะ Prius ก็ไม่ได้ขายแล้วเนาะ แล้วก็คัมรี ไฮบริดโฉมปัจจุบันครับ งานก็เป็นคัมรี ไฮบริดโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นไฮบริด generation ที่ 3 แล้วนะฮะ แล้วก็มาสู่ยุคนี้ครับ เป็น PHEV นะฮะ Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็นของ Prius นะครับที่ขายอยู่เมืองนอกเมืองไทยไม่มีขายเขาก็ เนี่ยฮะ มาแผ่ให้ดูนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ แล้วก็หลังคามี solar roof นะครับ ก็จะช่วย สร้างไฟฟ้ายามกลางวันนี่เหมาะกับเมืองไทยเลยนะครับก็เป็นหล่อเลี้ยงพวก ไป supply ไฟให้กับเครื่องเสียงแล้วก็ระบบปรับอากาศนะฮะอันนี้ก็เป็น hybrid fuel แล้วเป็น plug-in ด้วยมีปลั๊กเสียบ นะฮะ อันนี้คือเป็น Quick Charging กับ Normal Charging แสดงหัวให้ดูนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูแต่ไม่มีขายเมืองไทยนะครับใครสนใจก็มาดูนะฮะ แล้วก็คันนี้เมื่อกี้ที่พาดูแล้วฮาโมเดี๋ยวจะวิ่งทั่วจุฬานะครับสิ้นปี แล้วก็ พอมาจอดใช่ไหมครับพอเอาสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันตืดแล้วนะครับจอดเราก็ต้อง นี่หัวจ่าย เสียบคืน นี่ไฟฟ้า มาลองใช้งานดูกันได้นี่มีหัวตัวอย่างให้ดูด้วยนะฮะเสียบที่ตรงนี้ อันนี้ก็มาผ่าให้ดู อันนี้เป็นมิไลนะครับ คันนี้เป็น fuel cell นะครับ นะฮะมิไลนะครับบางคนเรียกมิลาอีนะครับก็แล้วแต่ตัวนี้นี่คือเป็นพลังงาน fuel cell นะครับ พลังงานที่เกิดจาก ไฮโดรเจนนะฮะผ่านเยื่อ membrane นะเกิดไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอนาคต มลพิษนะครับที่จะคายออกมานี่ไม่มีเป็นศูนย์นะ zero emission แต่ by product ที่ออกมาจากท่อไอเสียของเขานี่เป็นน้ำครับเป็นน้ำบริสุทธิ์เลยเป็นหยดน้ำนะครับนี่คือ Toyota Mirai นะครับ เอามาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย นะฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ย High Pressure Hydrogen Tank เป็นถังนะครับเก็บนะครับไฮโดรเจนเป็นความดันสูง อยู่ด้านใต้เบาะ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็หนาถังหนาแล้วเขาหลักการสร้างไฟฟ้าเขาจะมีอยู่นะฮะในการ สร้างความร้อนเมื่อไฮโดรเจนผ่านเยื่อ membrane นะครับที่เป็น fuel cell เนี่ย fuel cell stack นี่คือ by-product ของเขานะครับไม่ใช่ควันรถนะฮะคันนี้เป็นน้ำ มีถังอยู่ตรงนี้ด้วย water drain แล้วก็ที่เมืองที่ยังที่ญี่ปุ่นมีแล้วก็สหรัฐอเมริกาเขาก็จะมี รถที่ใช้เป็นพลังงานไฮโดรเจนนะฮะหรือ fuel cell เนี่ยก็จะมี hydrogen station นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ H2 นะฮะก๊าซไฮโดรเจน บ้านเราก็ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะเราจะไปในเป็น EV เลยนะครับ fuel cell เนี่ยเราคงข้ามจากไฮบริดเราคงข้าม fuel cell มาใช้ EV เลยนะฮะ เจ๋งดีเหมือนกันนะครับเงียบเคยขับ fuel cell ของบางแบรนด์ฮะเสียงแบบวีนะฮะนี่คือหลักๆโซนนี้เป็นโซนอะไรอีก โชว์ ระบบความปลอดภัยนะครับของ Toyota นะฮะยุบเยอะครับคือยุบเยอะพวก subframe ต่างๆยุบก็ ของพวกนี้มันเปลี่ยนได้รถมีประกันใช่ไหมฮะแต่ชีวิตมันเปลี่ยนไม่ได้หรือแบบกระดูก สันหลังเคลื่อนอะไรพวกนี้คือรถเขาก็จะยุบเยอะรถรุ่นใหม่ๆครับ ยุบแล้วก็เปลี่ยน นะแต่รักษาชีวิตไว้นะครับบางคนศพสวยเลยถ้าเกิดพวกนี้มันไม่ยุบเท่าไหร่ศพสวยนะครับก็คือแต่คอหักอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็จำลองการชนของโคโรล่าให้ดู นะฮะ ก็เป็นพวก เนี่ยคานนิรภัยต่างๆ ใครสนใจก็มาดูนะครับแล้วเขาก็บอกด้วยว่า นักศึกษาเนี่ยเหมาะมาดูสีต่างๆนะฮะที่เขาแต้มไว้นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของแสดงถึงความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็จะบอกอยู่เป็น เนี่ย หน่วยเป็นเมกะปาสกาลนะครับแต่ละสีคนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้ก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงไหนมันแข็งตรงไหนมันอ่อนจะได้รู้ว่าเผื่อนัก modify นะฮะนักแต่งรถจะทำอะไรกับรถนะครับมาดูเอา
Beyond only helping to avoid a collision with a preceding vehicle,
นะฮะ
a camera and millimeter wave radar also help avoid collisions with
ตามมา มี ข้างในนะฮะเป็น โชว์ อ๋อเป็นการแสดงแบบว่าแสงสีเสียงนะ การแสดงจบแล้ว ก็เป็นแบบจำลองให้ดูว่าในอนาคตเนี่ย ฮะอย่างตัวฮาโมเนี่ย ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรนะครับ
ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมและสัมผัสประสบการณ์
ใช้รถกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย รถคันใหญ่เอาไว้ไปต่างจังหวัดรถคันเล็กเอาไว้ใช้ในเมือง
ด้านขวามือ ขอบคุณครับ
ฮาโม่ที่ผมลองนั่งให้ดูเมื่อสักครู่นะครับอย่างคันนี้เนี่ยท่านที่มาเที่ยวงานลองนั่งได้นะ เขาไม่ห่วงนะครับคันนี้เนี่ยทำมาเพื่อลองนั่งคันตรง ตัว backdrop สีชมพูเนี่ยนั่งได้ มาลองจับลองเล่นได้นะครับเพราะบางทีเราไม่ใช่นักศึกษาจุฬาแล้วไม่ใช่นิสิตแล้ว <laughs> เลยวัยแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสแล้วก็มาลองนั่งในงานนี้นะครับ แล้วมาดูว่า อุปกรณ์ก็เป็นอย่างไรผมจะบอกนะว่า มีร้านคนไทยนะครับ เอาเข้ามาขายนะฮะ ร้านพวกบิ๊กไบค์สกูตเตอร์เขาชอบรถแนวนี้มีคนไทยเอาเข้ามาขายนะครับถ้าคุณจะใช้ในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนมีขายนะ ผมถ้าจำไม่ผิดเขาขายกันอยู่ประมาณเกือบ200,000นะครับ เนี่ยมีคนขายครับนั่งได้ที่เดียวแล้วก็มีกล่องข้างหลัง มีคนขายไป search ดู ใน Google ในอะไรได้เลยนะฮะ ว่าเป็นรถไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับชื่อว่าคอมนะฮะมีคนไทยเอาเข้ามาขายด้วย ก็จะขับง่ายหน่อยเพราะเป็น4ล้อดีกว่า3ล้อ
เราจะสามารถใช้ได้ภายในอนาคตอันใกล้
แล้วก็ข้างนอกของเขานะครับด้านหลังนะฮะ
แอปพลิเคชัน
ก็จะเป็นในเรื่องของ
ไม่นานนี้เราจะได้พบกับแอปพลิเคชัน Park and Go อย่างแน่นอน
รถที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับ มี บูธของ Toyota Sure นะฮะมาโชว์ว่าการตรวจสอบรถมือสองของเขามีมาตรฐานอย่างไรแล้วก็ธีมเป็นสีขาว มีรถมาโชว์ด้วยนะครับ ให้ดูทุกเข้าไปนั่งได้เปล่าบางคนมาเดินห้างก็ มันเหมือนมอเตอร์โชว์ของโตโยต้าเล็กๆเลยนะ เดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่าวันจริงอ่ะเขามีเซลล์มายืนขายด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เป็นรถที่ขายอยู่ทุกโมเดลนะฮะ ชอบไหมพอเดินผ่านรถเซียนต้าที่ไหนนี่ต้องดึงเปิดปิดประตูเขา ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นโซนนิทรรศการแล้วก็เป็น เวทีสำหรับมินิคอนเสิร์ตผมเชื่อว่า วันที่เป็นวัน ลูกค้าทั่วไปนะครับ ก็จะมีนะฮะมินิคอนเสิร์ตศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมกันโอ้โหเยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเจ๋งๆแบบนี้นะฮะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับแล้วก็ขออภัยนะฮะถ้าทักทายทุกคนได้ไม่ครบนะฮะ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราหยุด Live ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะฮะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey, take it up, take it over, take it out of control.